สวัสดีค่ะ พบกับช่องของนกวันนี้มีสาระดีๆมาให้สาวๆนะคะ ได้รับฟังกัน ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการคุยกับฝรั่งการแชทการคบกับฝรั่งนะคะ เราจะมีข้อระวัง ห้า ข้อมาให้เพื่อนๆสาวๆนะคะ ได้ระวังตัวเองกับการที่พฤติกรรมที่มันอาจจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ซึ่งมันเสี่ยงต่อที่เราจะไปดึงดูดผู้ชายที่นิสัยไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา หรือคนที่เขาหลอกลวงไม่จริงใจ อาจจะเป็นสแกมเมอร์ หรือคนที่นิสัยไม่ดีต่างๆนะคะ ในโลกนี้นะคะ การแชทการคุยนะคะ มันไปได้รวดเร็ว ฉะนั้นเราควรที่จะระวังตัวเองนะคะ พฤติกรรม ห้า ข้อนี้ที่นกจะพูดออกไปนะคะ ให้ผู้หญิงทุกคนควรจะระวังตัวเอง ไม่ควรจะไปเสี่ยงแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ ข้อที่หนึ่ง การที่เราได้คุยได้คบใช่ไหมคะ อย่าให้เราได้ได้มองผู้ชายเนี่ยในแง่ดีซะจนเกินไปนะคะ มองเขาแง่งามจน เกินทำให้เราเนี่ยขาดความเฉลียวใจนั่นเอง เพราะว่ามันเสี่ยงยังไงรู้ไหมคะ เวลาเราคุยกับใครสักคนเข้าไปในโปรไฟล์ของเขา อุ้ยดูดีดูหล่อ คลิกคนนี้แหละ เหมือนเลยนะคะ หรือเรายังไม่ทันได้อ่านโปรไฟล์นะคะ เขาลงว่ายังไงนิสัยชอบแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ผู้หญิงแบบไหน ก็ไปคลิกละนะคะ เมื่อก่อนนะคะ นกเคยคุยนะคะ สิบกว่าปีที่แล้วก็เคยเข้าไปคุยบ้างนะคะ ที่แบบไปคุยแล้วว่าเออดูดีนะผู้ชายแบบนี้ลองเข้าไปคุยคุยแบบนั้นแหละค่ะ ประเดี๋ยวประดาวก็ไม่ได้ต่อเนื่อง แต่ก็ไม่เคยถูกใครหลอกนะคะ <laughs> ไม่ว่าการพูดหรือว่าการกระทำไม่เคยถูกที่ว่าผู้ชายมาหลอก ให้เราเนี่ยหลงนะคะ อันนี้ พูดถึงนะคะ ผู้หญิงไทยเราใช่ไหมคะ จิตใจอ่อนโยน ชอบประณีต ใครพูดดีด้วย ใครอ่อนโยนด้วย เรารู้สึกจะคล้อยตาม มีความรู้สึกดีอ่ะ ใครๆก็ชอบคนที่พูดดีๆทั้งนั้นแหละนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเรามองเขาในแง่งามจนขาดความเฉลียวใจว่าเออ เขาพูดอะไรให้เราเนี่ย โห เธอนี่ดูเซ็กซี่จังเลย ดูสวยจังเลยนะคะ เปิดกล้องปุ๊บนะคะ ขอเปิดกล้องผู้ชายยังไม่ทันเปิดเราเปิดให้เขาเห็นละ อุ้ยเราดูดี เราดูสวย เราเป็นแบบนี้ เขาชมเราใหญ่เลยนะคะ เขายังไม่ทัน เรายังไม่ทันเห็นเขา เขาเห็นแต่เราอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้นะคะ นกสมมุติว่าตัวอย่างนะคะ เราเห็น เราไม่ได้เห็นเขา แต่เขาเห็นเรา เขาก็จะมองนะคะ ชม อุ้ยเซ็กซี่สวยอย่างนั้นอย่างนี้ อยาก อยากได้เธอเป็นแฟน อุ้ยที่รักนะคะ โอ้เธอ เธอ ฉันอยากได้เธอเป็นที่รักฉันนะคะ เรียกเราที่รัก หันนี้อย่างนั้น ด่าลิงอย่างนี้ โอ้ผู้หญิง คนไทยที่ไม่มีประสบการณ์ในการคุยการแชทโอ้มีความสุขหลงสิคะปลื้มสิคะเขาพูดดีสักขนาดนี้ หลงมอบความรักให้เขาซะละ ความรักคืออะไรคุณยังไม่รู้เลยนะคะ ความรักคืออะไรคะ แค่คุยกัน สองสาม ครั้ง สี่ห้า วันสิบวันรักเขาแล้วอย่างนี้เหรอคะมันไม่ใช่ความรักค่ะมันเป็นความที่แบบว่าหลงนะคะหลงคารม หลงในคำพูดเวลาเราคุยกันนะคะลมปากทุกคนเวลา ใครที่จะโดนหลอกไม่ว่ากรณีใดๆก็แล้วแต่ส่วนมากนะคะถ้าเราถูก คนอื่นหลอกเนี่ยก็เพราะว่าเราหลงลมปากเขานั่นแหละนะคะก็เหมือนกันการจีบกันนะคะ การจีบกันมันก็เหมือนกัน ถ้าเขาพูดดี เขาทำให้เราเคลิบเคลิ้มได้หลงได้เขาได้เปรียบค่ะ เขาได้เปรียบเราไปละ อันนี้นะคะ ข้อควรระวังอย่าไปมองผู้ชายในแง่งามจนเกินไปนะคะให้มองที่ตัวเราเอา ให้เรามีสติให้มากที่สุดนะคะให้รักตัวเอง ให้เราได้มีคุณค่านะคะ เพราะผู้ชายเหล่านี้นะคะมันจะเข้ามาหาเราเนี่ย เขาจะรู้เขาจะ คุยกับเราอ่านจิตเราก่อน ถ้าเราโอเคอ่อนนะคะอ่อนต่อโลกอะไรก็โอเคอะไรก็เออออะไรกับเขานั่นดีกับเขาเขารู้แล้วล่ะนะคะเราจะเป็น เหยื่อของเขาได้เราจะตกหลุมพรางเขาไปเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ มันจะเปิดช่องโหว่ให้ผู้ชายที่นิสัยไม่ดีหรือคนที่หลอกลวงเข้ามาในชีวิตของเรา ฉะนั้นอย่าหลงอะไรง่ายๆนะคะให้เป็นตัวของเราให้มากที่สุดให้มีสติให้เรามากที่สุด เขากับเรานะคะอยู่คนละที่ไม่ได้เห็นหน้ากันไม่ได้มาหากันคุณจะรู้ได้ไงว่าคนคนนั้นจริงใจกับคุณไหมเขาจะรักคุณจริงไหม นะคะคุณก็ต้องแยกแยะคิดแบบนี้คิดให้ดีๆนะคะคิดให้นานๆ ต่อไปนะคะข้อที่สอง สาวๆนะคะที่รู้สึกอ่อนไหวอ่อนโยนง่ายๆนะคะฟังนะคะข้อนี้สำคัญ อย่าไปอ่อนโยนตามเขานะคะถ้าเกิดว่าคุยกันแล้ว เขา อยากดูของดีของเรานะคะขอดูหน้าอกนิดสิขอดูก้นหน่อยสิ เธอดูเซ็กซี่ยัง please please ขอดูหน่อยนะคะอย่างนั้นอย่างนี้ได้โปรดนะคะขอฉันดูหน่อยฉันจะเป็นที่รักของเธอแล้วเรารักกันชอบกันแล้วจะเป็นไรอ่ะเป็นแฟนกันแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันก็มาหาเธอฉันจะแต่งงานกับเธอฉันอยากมีบ้านฉันอยากมีครอบครัวกับเธอที่เมืองไทยนะคะอันนี้นะคะคนที่เขาหลอกลวงนะคะเขาก็จะพูด ให้เราเนี่ยเคลิบเคลิ้มก่อนจำไว้นะคะผู้ชายที่ นิสัยที่อาจจะ เป็นคนที่เจ้าชู้หรือเป็นคนที่มักมากหรือว่าเป็นคนที่หลอกลวงสามสิ่งเนี้ยเขาจะพูดให้คุณเนี่ยใจอ่อนก่อน นะคะเขาจะพูดคุณให้หลงเขาจะพูดคุณให้รู้สึกดีนะคะเขาจะชื่นชมคุณมากที่สุดให้คุณหลงมากที่สุด จากนั้นเขาก็ค่อยๆหว่านล้อมคุณ ขอดูนั่นดูนี่นะคะเปิดให้ดูหน่อยก็คิดว่าเราเป็นแฟนกันแบบนี้นะคะการที่เรามาโชว์นะคะตัวเองร่างกายสรีระคุณคิดดูสิคะ มีหลายคนนะคะที่เข้ามาปรึกษาใกล้กลุ่มของนกใช่ไหมบอกว่า เ, เปิดดูแล้วเปิดแล้วเป็นยังไงล่ะคะ แอบแคปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายไว้แล้วก็ไปแบล็กเมล์เรานะคะจะให้เพื่อนเราดูส่งเฟซแบบนั้นแบบนี้นะคะให้ครอบครัวเราดูอายไหมคะ เรากลัวสิคะเขาอาจจะแบล็กเมล์นะคะพวกสแกมเมอร์พวกที่อยากได้เงินคนหลอกลวงคนอะไรทุกอย่างนะคะในโลกนี้มันมีมาหมดเป็นไปได้หมดฉะนั้นคุณจงรักษาตัวเองให้ดี รักตัวเองมีค่าอย่าไปเปิดให้ใครดูนะคะอย่าไปใส่ใจ ถ้าเกิดว่า เรา จะทำแบบนั้นหรือเรามีพฤติกรรมที่จะเสี่ยงนะคะเราใจอ่อนคุณก็คิดดูสิถ้าผู้ชายอยากดูรูปโป๊อ่ะอยากดูหนังหนังเซ็กอย่างเงี้ยหนัง ที่มันวาบวิวที่เขามีอะไรนะคะทีนี้ถ้าเราทำแบบนั้นมันก็เหมือนกับการแสดงละครเล่นหนังนั่นแหละไปให้เขาดูนั่นแหละแบบนั้นแบบนี้นะคะมันไม่ต่างกันพอเขาดูแล้วจบเป็นไงคะ อ่าสงบอารมณ์ของเขาได้แล้วเป็นไงมันก็เป็นการเบื่อนะคะ มันไม่น่าสนใจ เป็นสิ่งที่ผู้หญิงเนี่ย เขาเรียกว่ามันไม่มีค่า มันไม่เขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดน่าสนใจอีกต่อไปนะคะ อันนี้นะคะข้อที่สองที่พูดมาต่อไปข้อที่สามนะคะข้อที่สาม อ่าคนที่ คุยกับ ผู้ชาย อยากจะมีแฟนกับเขาครอบครัว คุยกับคนนี้ทีอ่าคุยไปอ่าคนนี้เข้ามาเอาเข้าไปคุยกับคนนี้ทีนะคะแล้วคุณยังไม่มีทัศนคติที่ดียังไม่มีเป้าหมายที่ดี คุณยังไม่ได้ เข้าไปดูแน่ชัดนะคะใน เรื่องราวของเขาที่เขาลงไว้ว่าเขาอยากได้ผู้หญิงแบบไหนชอบแบบไหนทัศนคติแบบไหนนะคะเรายังไม่มีทัศนคติเป้าหมายที่มันแน่นอนนะคะ ที่จะคุยกับผู้ชายประเภทนี้ คนที่เขาอยากจะแต่งงานอยากจะมามีครอบครัวไหมอยู่เมืองไทยไหมหรือว่าเขา อยากที่จะคุยเป็นแฟนหรือว่าคุยเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นทำให้เราเนี่ย เสียเวลานะคะ ในสิ่งที่ จุดหมายของเราที่อยากจะเจอคนที่ใช่เจอคนที่ดีเนี่ยมันทำให้เราสูญเสียเวลานั่นเองนะคะไม่ได้มีทัศนคติที่ แน่นอนกับคนใดคนหนึ่งนะคะใครมาเข้ามาก็คุยยิงคุยไปเรื่อยคุยทักไปเรื่อยคุยทักไปเรื่อยนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยไขว้เขวเหมือนกับการเลือกของบางอย่างหรือเลือกสินค้าอะไรก็แล้วแต่ยกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดเราเจอสินค้าหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่ามัน เดียวกันแมทเดียวกันนะเอ๊ะอันนี้ก็ดูดีอันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ละอ่าอันนี้ก็ลายนี้ก็สวยอันนั้นก็สวย เป็นอ่าร้านหนึ่งมีเป็นห้าสิบชิ้นนะคะมีเป็นร้อยชิ้นเลยมันละลานตาไปหมดมันเลือกไม่ถูกมันก็เหมือนกับการที่เราต้องจะไปคุยกับคนคนหนึ่ง ที่ให้แมทกับเราให้ทัศนคติที่ตรงกับเรานั่นแหละมันเลือกยากนะคะ ให้คุณอ่านนะคะหน้าของเขาดีๆดูหน้าเขาอย่าไปเลือกนะคะว่าหน้าหล่อแล้วนิสัยจะดีหรือว่าจะชอบนะคะคุณอย่าไปดูที่หน้าคุณดูรายละเอียดที่เขาลงไว้แล้วค่อยๆศึกษาการคุยการมองพฤติกรรมของเราซึ่งกันและกันคุยกันหน้ามองจ้องตาเราไหมนะคะตรงกันไหม คนที่เขาจริงใจอยากรู้เรื่องราวเขาจะถามเรา เรื่องที่สำคัญหลายอย่างคุณชอบอะไรเป็นหมายยังไง นะคะมองที่หน้ามองที่ตาเรา เพื่อที่เขาจะอ่านว่าเราเป็นยังไงเราก็ต้องอ่านเขาด้วยว่าเขาเป็นยังไงเขาลอกแลกไหมดูเจ้าชู้ไหม อ่ามันผิดสังเกตไหมหรือว่าเขาเอาแต่ชื่นแต่ชมมองพูดแต่เรื่องที่ร่างกายของเราหน้าตาหรือว่ารูปร่างแสดงว่าเขาคิดกับคุณแต่เรื่อง อ่าที่ ต้องการที่จะแสวงหา ผลประโยชน์จากตัวคุณแบบนั้นแต่เขาไม่ได้สนใจที่อาจจะอยากอยากจะมาอยู่กับร่วมชีวิตของคุณหรือเรื่องราวของคุณมากพอนะคะ คุยกันมองทัศนคติกันให้ลึกๆนะคะต่อไปข้อที่สี่นะคะ การที่เรา คุยกันนะคะเรายังไม่เห็นหน้ากันนะคะอาจจะคุยกัน สักระยะสามเดือน ห้าเดือน หกเดือนนะคะหรืออาจจะยาวไปเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วบอกว่าฉันจะมาหรือว่าเป็นปีอะไรแบบนี้นะคะจากที่ ห้าหก เดือนยังไม่มีแพลนว่าจะมาหรือว่าคิดจะมานะคะมันก็ ระยะ ห้าหก เดือนถือว่านานแล้วนะคะถ้าเขาคุยกับเราแบบไม่มีจุดหมายคุยกันไปทักกันไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันแบบนี้ผ่านไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันนี้นะคะมันก็เหมือนกับเขาไม่มีจุดหมายที่ชัดเจนนั่นเองเขาก็อาจจะคุยกับเราแค่เพื่อนแก้เหงาไปเรื่อยๆเขาก็คงจะไม่อยากที่จะมาเจอเราใช้ชีวิตกับเราถ้าเขาอยากจะเรียนรู้กับเราเห็นหน้ากล้องกับเราบ่อยๆแล้วเขามี plan ที่จะมา แล้วเราต้องสังเกตพฤติกรรมแบบนั้นแหละ มันถึงจะมีโอกาสที่ว่าโอเคเราจะไม่เสียเวลาสูญเสีย เวลาของเราในการคุย นะคะ ถ้าเราคุยกับเขาไปเรื่อยๆอุ้ยหลงละชอบละคนนี้มันเหมือนใช่เขาว่าจะมาเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันทำให้เราเนี่ย หลงทางนะคะเสียเวลาหลงทางหลงความคิดเตลิดเตลอไปกับเขานะคะมีหลายคนที่ยังไม่มีประสบการณ์แต่ ความรู้สึกลึกๆโอ้เขาจะรอเขาอีกเจ็ดเดือนแปดเดือนเขาจะมา มันนะคะมันนานนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยเสียเวลาเสียโอกาสที่จะเปิดใจคุยกับคนอื่นไปด้วยนะคะ ให้เราสังเกตดู ว่าระยะเวลาเขาคุยกับเรานานแค่ไหนแล้วนะคะมีเหรอคะเจ็ด แปด เก้าเดือนปีหนึ่งแล้ว โดยที่เขาไม่ได้เคย มาเจอเราเลยแค่คุยกันในกล้องแล้วเขาจะมาอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาอยู่นะคะขอให้ทุกคนเนี่ย ใช้ ความรู้สึกของเราให้มากๆนะคะอย่าไปทุ่มเทใจกายให้กับผู้ชายนะคะจนหมด เราต้อง เหลือเผื่อใจของเราไว้นะคะในความเป็นกลางสายกลางเนี่ยเราจะต้องรักตัวเองมากกว่าที่จะรักเขานะคะเผื่อใจ เจ็บใจ ของเราไว้ว่าถ้าเราไปทุ่มเทให้เขาหมดนะคะลงชอบไปแล้วอ่ะทำไงรักไปแล้วอ่ะอย่างเงี้ยนะคะผู้หญิงไทยเราจะจิตใจอ่อนเป็นแบบนี้นะคะ ทำให้เราถึงได้ เจอ สิ่งที่มันไม่ถึงจุดหมายอ่ะมันไม่สมหวังสักทีอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคุยกันไปสักระยะ หรือคุยกันแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเหมือนตกม้าตายอ่ะ นะคะขึ้นไป นั่งขี่ม้านะคะไปถึงครึ่งทางก็ไม่ถึง มันตกม้าตายไปซะก่อนนะคะเพราะยังไม่รู้เรื่องอะไรโดยเฉพาะเรื่องสิ่งที่ เรา เปิดเผยตัวเราเองให้เขาได้ดูนั่นดูนี่แบบนี้นะคะมันทำให้ เราเนี่ยไม่มีคุณค่าในตัวเองเลยนะคะมันไม่มีสิ่งที่จะให้เขาเนี่ยได้ค้นคว้าเราเจอแต่คนที่ ไม่ดีนั่นเองคนที่เขามาขอดูนั่นดูนี่ก็ต้องรู้แล้วนะว่าเขานิสัยไม่ดีแล้วนะคะเขาไม่ใช่ สามีเขาไม่ใช่แฟนเรายังไม่ได้มาหากันยังไม่ได้เจอกัน นะอย่าไปทำแบบนั้นขนาดคนที่เขามาเจอกันแล้ว เห็นตัวเป็นๆแล้วไปเที่ยวด้วยกันแล้วนั่นนี่กลับไปเขายังเปลี่ยนแปลง ไปเจอคนใหม่ ไปมีอะไรกับคนใหม่ไปชอบคนใหม่ข้างหน้าเลยนะคะ สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะขอให้ทุกคนเนี่ย ใช้สติมากๆนะคะขอให้ฉลาด ฉลาดในตัวเองเฉลียวในตัวเองนะคะอย่าปล่อยใจให้เขาจนหมดเนื้อหมดตัวนะคะต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนี่ มันจะเป็น ใน กรณีนะคะ สมมุติว่าเราเจอกันแล้วอ่าอันนี้นะคะสมมุติว่าเรามาเจอกันแล้วโอเคไปเที่ยวด้วยกันอยู่ด้วยกันคุยกันอะไรโอเคชอบตกลงกันละอะไร ตอนนี้ อ่า หรือว่า เขากลับไปหายเงียบไปหรือเขาไปมีคนอื่นหรืออะไรนะคะมันก็มีข้อแยกแยะหลายอย่างเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดเจนนะคะอย่างน้อยนะคะก็ให้คุณเนี่ยได้ รู้ดีๆว่าเขาอ่ะมีครอบครัวหย่ากันจริงๆไหมเป็นมายังไงขนาดไหนนะคะพยายามนะคะ สืบเสาะประวัติของเขาให้ได้นะคะหลอกถามเขาให้ได้ว่าเขา ยังไงกันแน่นะคะบางครั้งเราอาจจะเจอคนที่เขาพูดไม่ตรงนะคะอาจจะพูดไม่หมดเปลือก บางทีเราเจอ หรือกรณีที่ เราอยู่ด้วยกันเราคบกันแล้วนะคะ เขากลับไปแล้วยังไม่ได้ได้กลับไปบ้านเขาเลยเขากลับไปมีคนอื่นนะคะ กลับไปมีคนอื่นคือเราคิดว่ามันระแคะระคายอ่ะ มันยังไม่ได้ไปบ้านไปไหนหรอกยังอยู่ที่เมืองไทยนี่แหละไปเที่ยวไหนสักที่อะไรแบบนี้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ให้ตัวเองเนี่ย ได้มีค่ามากที่สุด คือการที่เรา รักษาตัวเองนะคะอย่าปล่อย จิตใจเกินไปหรือว่าการที่เรา ปล่อยให้ตัวเองนะคะอยู่กับสิ่งเดิมๆ นะคะ สิ่งเดิมๆที่เราเป็นอยู่เราอาจจะเป็นคนดีที่โอ้แสนซื่อซื่อสัตย์นะคะมีแฟนแล้วไม่ อะไรกับใครแล้วฉันนะคบกับคนนี้แน่นอนนะคะเราเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่จริงใจมอบให้สุดหัวใจ ด้วยความรู้สึกดีก็จริง แต่ ถ้าเรายังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง ในเรื่องของความคิดนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนตัวเองให้อยู่กับสิ่งเดิมๆนะคะไม่เปลี่ยน บุคลิกภาพไม่เปลี่ยน สิ่งที่ทำให้มันเร้าใจขึ้นทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกมีสีสันขึ้นนะคะแบบนี้มันก็จะทำให้ คนคนนั้นอาจจะเบื่อคุณได้นะคะที่อยู่ๆความรักหายต้อมไปนู่นนี่นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ข้อเสี่ยงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้มาพัฒนารักตัวเองนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะให้ตัวเองมีสีสัน อย่างที่นกบอกว่าเราจะกินอาหารซ้ำๆทุกวันสามเวลานะคะ เหมือนเหมือนเดิมบ่อยๆได้ไหมมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมคะเราก็ต้องเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนรสชาติฉะนั้น การที่เรามี ความรักความสัมพันธ์กับใครสักคน ที่เราอยากจะคบหาเราก็ต้องทำให้ตัวเองมี energy นะคะสดชื่นกระปี้กระเป๋า เปลี่ยนความคิดนะคะหัดจะเปลี่ยนแปลงอันนี้ดีไหมอันนี้ดีสำหรับตัวเองไหมเปลี่ยนตัวเองสินะคะไม่เคยทำอะไรก็ทำนะคะ <laughs> เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะให้เป็นผู้หญิงนะคะไม่เคยทาปากทาแก้มก็มาหัดทาหน้าไม่เคยทาเล็บก็มาแต่งนะคะมีสีมีสันนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะที่ทำให้มีชีวิตชีวาไม่เบื่อหน่ายในความ สัมพันธ์นั่นเองนะคะข้อสุดท้ายที่นกบอก ก็คือ เราต้องมีสีสันนะคะการที่เราไม่มีสีสันนะคะ การคบกันความสัมพันธ์มันก็อาจจะขาดหายไปนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็มาให้ข้อคิดกับเพื่อนๆสาวๆเนี่ยได้สาระมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยก็ลองเอาไป คิดนะคะปรับปรุงในตัวเองนะคะโดยเฉพาะข้อสุดท้าย สิ่งห้าข้อนี้นะคะสำคัญทั้งหมดเลย โอเคนะคะอย่าลืมนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ก็ได้นะคะติดตามช่องของนกกันต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะทักทายกัน ยังไงก็ขอให้สาวๆนะคะได้โชคดี ได้ เจอคนที่ ทัศนคติเหมือนกันนะคะถ้าเราได้คุย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะคะพบกันวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย